สวัสดีค่ะ CHAMAI Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปที่เขาใหญ่กันนะคะทุกคน วันนี้กำลังจะเดินทางนะคะ ไปจากปทุมเนาะ แล้วก็เราจะแวะจุดไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็ตามมาดูกันนะคะ อ่ะ เพื่อนร่วมทริป <laughs> ฮะระหว่างทางนะคะ ก็จะมีฝนตกนิดหน่อย แล้วก็ตกหนักๆเป็นระยะนะคะอันนี้ก็เสบียงนะคะ ไก่ทอดและข้าวเหนียวนุ่มๆนะคะตอนนี้ระหว่างทางนะคะ เราก็แวะที่โลตัสนะคะ สาขาสระบุรีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะค่อยเดินทางต่อนะคะ ก็ไปซื้อของเติมพลังกันก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เขาใหญ่แล้วนะฮะฝนตกด้วย เออโห เดี๋ยวเราจะไปอะไรวะ อุทยานหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลก โอ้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 เส้นทางกับพายุฝน อันนี้คืออะไรนะ หลวงพ่อคูณที่ใหญ่ที่สุดในโลก ฝนตกแล้วฮะ โอ้ฝนตกก็เลย อ่า ถึงที่แรกแล้วฮะ อ่ะทุกคนไหว้ <laughs> อ่ะไปพี่หนึ่งไป เอาแค่นี้ก่อนตอนนี้นะคะเราอยู่หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะคะ ซึ่งองค์ใหญ่สุดในโลกนะคะ ที่จังหวัดโคราชนะ ก็จะมีสถานที่ให้โอโอให้ทำบุญนะคะ
อ่าทยอยเดินทัวร์เดินเที่ยวเดินชมนะครับมาที่พัก
ด้านหน้า ดู ฝนตก ก็เลยนิดนึงนะวุ่นวายนิดนึง
ตกแต่งที่พักผ่อนหย่อนใจ
ก็เดี๋ยวเราไปทำบุญกันก่อนเนาะ
ตรงได้ตามศรัทธาครับ
ไปเราไปทำบุญกันนะคะ
เออก็จะมีชุดไก่ให้
นี่เข้ามาในนี้ก็ได้
ไก่ยังอวยพรให้รวยอ่ะ
ฝนตกนะคะเราเขาใหญ่ในคืนฝนตกนะดูตรงเมฆตรงข้างบนนะคะ
รวยไก่ขันคำว่ารวยถ้าไข่ ไข่ไอ้ไข่นี่ไข่ ไอ้ไข่สิทธิ์หลวงพ่อทวดไอ้ไข่สองนครเชิญครับ
ไป
บอกไว้แล้วไงเพิ่งจะอัญเชิญมาเมื่อวันที่สามให้หวยแล้วถูกแล้วเรียบร้อย
ตัวนี้เป็น ไอ้ไข่
ไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้ากับหมาที่วิ่งอยู่ในเนี่ย
อันนี้มีประจำวันเกิดแล้วก็ธูปเทียนนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
ที่เหลือถูกหมดยกเว้นคนที่ซื้อไม่กลับ
บุญนะคะประจำวันเกิดเอ้ยประจำประจำวันนะเราสีแดง
สีเหลืองอารมณ์เรืองดอกคำปู้จู้ดอกดาวเรืองคนเหนือเรียกดอกคำปู้จู้
สีเหลืองนะแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ
พฤหัสบดีสีส้มอุดมทรัพย์
เนื่องจากฝนตกนะคะเราเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากไหว้นะคะไหว้พระอย่างเดียวนะแล้วก็ไหว้ไข่นะคะก็เขาจะมีเป็นนะคะเป็นแบบนี้นะเป็นประจำวันนะคะก็จะเป็นแบบ ประจำวันนะคะเราก็มาประจำวันแบบนี้ว่าเราวันอะไรแล้วก็ เราก็ไหว้ตามสีประจำวันของเรานะคะก็จะมีหลักอยู่แค่นี้นะคะถ้าไอ้ไข่ก็เป็นไก่ถ้าเป็นไหว้ตัวอื่นก็จะเป็นช้างนะคะ เราจะไปต่อกันยังไงเนี่ยฝนตกแรงมากเลย นี่นะคะด้านนอกฝนตก ก็เม็ดใหญ่นะคะก็ถือว่าแรงเหมือนกันนะคะ คือมรสุมเข้าในวันที่เรามานะ เลยไม่ได้ไปทางนู้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะดูไปต่อว่าเราจะไปไหนต่อนะคะ ด้านในหลวงปู่ทวดนะคะที่เป็นหลวงหลวงหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่นะคะ ก็จะให้ไหว้ตาม ตามสีแต่เป็นช้างนะอันนี้ อันนี้ชุดละร้อยแต่ถ้าเป็นธรรมดาก็มีนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนเนาะ